นี่เป็นคลิป การถามเพื่อนว่าจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง ถ้าจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้างเลขที่1ก
รู้สึกดีค่ะ
อวยพรให้เพื่อนๆหน่อย
มีความสุขกันมากๆ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อาการ จะจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง เร็วๆเร็วๆเรียงเลขที่เวลาจะหมดละ
ฮะ คิดถึงเพื่อน
อวยพร
ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ได้แฟนหล่อ
แม็กล่ะ จะจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง
โดนนม โดนนมจ้ะ
เร็วๆ ได้ที่ ปูเลขที่เท่าไหร่ ปูเลขที่เท่าไหร่
54ก
ไหนจะจบม.3 แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ
จะจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง
เฮ้ยฟ้ายิงฉันนะอย่าไปยิง
ไอ้ดี
ก็ดีอวยพรให้เพื่อนหน่อย
อะ
อวยพรให้เพื่อนหน่อย
ก็
โชคดี
ขอให้โชคดีเออ
ฉันยังไม่ได้อวยพรเลยนะฟ้า
เฮ้ยโชคดีนะไปที่ไหนกันเออ
เดี๋ยวตามเลขที่ตามเลขที่
เชเบนบอกชื่อกูมา
โอ้ยจะจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง
คิดถึงเพื่อน
อวยพรหน่อย
ครั้งที่สาม
อ๋อขอให้ทุกคนโชคดี
ครั้งที่สอง
มีความสุข ได้แฟนหล่อๆสวยๆ
สาธุใครเลขที่ไอตีล่า เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลไปละ เบิ้ลล่ะ เบิ้ลไปละ เบิ้ลอยู่ไหน มาตาเอง จะจบม.3 ถ่ายก่อน
เฮ้ยไม่มีใครอยากจบกับเองหรอกฟ้าไม่มีใครอยากจบกับเองหรอก
ถ่ายก่อน
สอบสื่อแล้วเดี๋ยวสอบก่อนไม่มีสมาธิ
ไอ้ที่7ล่ะ7ก8ล่ะ อายว่าบิ่มมาต่อไปสิ เตยต่อไปเตยไปสัมภาษณ์จะจบม.3แล้วไอ้ที่8กแล้วก็ไล่ไปเรื่อย
ใครแปดกอ
ตรง 9ล่ะ
ตรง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 
ไม่10 11
เออ แล้วจบแล้วรู้สึกไงบ้าง
ฮะ
แล้วจบแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจอ่ะ
ยังไงต่อ
อวยพรให้เพื่อนด้วย
อวยพรให้เพื่อนด้วย
ขอให้เพื่อนไป
สุคติ
เขินกล้องเลยนะ
โอ้เขินกล้องพูดไม่ออกเลย ขอให้เพื่อนได้อยู่โรงเรียนที่เพื่อน ปรารถนาจะอยู่แล้วกัน แค่นี้แหละ
ต่อไปใครวะ
ตาใครต่อไปใครเลขที่ต่อย เน็ต
เน็ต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 
มันเดินหนีแล้วอ่ะ
เน็ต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 
ไปเอาไอ้ตีให้ได้เด้อเองสัมภาษณ์
ไอตี ไม่อยากสัมภาษณ์เลยหน้าตาติตี แอบด้วยแอบผู้หญิง
แอบแล้วค่ะ
แอบแล้วค่ะ ทำอะไรกัน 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 ถ่ายรูปถ่ายรูป อาม่าบ๊ายบายหน่อย
สัมภาษณ์ก่อน
เฮ้ย
ไป
บ้า
เขามีไวเลสเดย์
สัมภาษณ์รู้สึกยังไงบ้างที่ได้จบม.3 แล้วคะ
ไม่รู้ครับ
อวยพรให้เพื่อนๆหน่อย
โชคดีครับผม
มองกล้องดีไม่ต้องมองเราหรอกเราก็รู้ว่าเราสวยขนาดนี้
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ไปสัมภาษณ์เพื่อนนะเดี๋ยว เนทโอ๊ตดีกว่าโอ๊ตจะจบม.3 แล้วรู้สึกไง ตอบมาเร็วๆ
ฮะ อะไรอ่ะ
จะจบม.3 แล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจ แค่นี้แหละ
อวยพรให้เพื่อนด้วย
ฮะ
หล่อนั่นนี่ในกล้องหล่ออวยพรให้เพื่อนด้วย อะไร
ให้ม.4 ได้อยู่ห้องเดียวกัน
อยู่ห้องอะไรเดียวกันอะไร
แล้วกัน ทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนเลย
อ๋อทุกคน อยากกับเขาไหม
ก็ได้ก็ได้
ทำไมต้องก็ได้ก็ได้เลยก็ได้
อ่าได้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 
สัมภาษณ์ใครเล่นใครดี การก็แล้วเอิร์ธก็แล้ว แน็กไม่สัมภาษณ์ ไปเถอะ แบบกระเทยไปหากระเทยปะ กระเทย กระเทยสัมภาษณ์อีกกระเทยดังดีอะ
หา
อยากถ่ายรูปกับใครอะ
ปากกา
อดเลย
<laughs>
โสมน้ำนา
แรด
หนักมาก มา สัมภาษณ์หน่อยจะจบม.3 แล้วรู้สึกไงมั่ง
ก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะ ไม่รู้จะไปต่อไหนก็มอง
คิดถึงเพื่อนไหม
เย้
ก็น่าจะคิดถึงนิดนึงค่ะ ก็เพื่อนเนาะกี่ปี
อวยพรให้เพื่อนหน่อย
3 ปี
อวยพรให้เพื่อนหน่อย
ไอ้นี่ตั้งแต่มาลีแล้ว
ม .1 อ่ะอวยพรให้เพื่อนหน่อย
ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ ขอให้สอบได
มีแฟนหล่อๆ
้ มีแฟนหล่อๆนะคะ
เหมือนพบ
รอ โดนใจบ๊ายบา
อ่ะบ๊ายบาย
ย
สัมภาษณ์ใครดีวะ
แกอยากถ่าย video เหมือนบ้างจัง
อ่ะจบแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เจอเพื่อนแล้ว
อวยพรให้เพื่อนหน่อย
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ไม่ต้องเขียนสองหน้าเขียนลายมือเล็กๆอ่ะ
คิมแตฮีเธอรู้สึกไงบ้างอะ
เรารู้สึกดีกับมีที่เราเล่นเล่น iPad เยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูรูป
ไม่อวยพรให้เพื่อนก่อนอีดอก อวยพรให้เพื่อนหน่อย
ทัชสกรีนเลยดี เราก็รักเพื่อนทุกคนน่ะ โดยเฉพาะคนนั้นน่ะ แต่เราก็สวยนะรูปเนี้ย
อวยพรให้เพื่อนหน่อย พูดดังๆ
เรารักเพื่อนทุกคนนะเราเลยอยากจะให้เพื่อนมาเรียนสายศิลป์กับเรา ไม่อยากให้สายวิทย์เลยอ่ะ
เออ ไม่มีงานทำอ่ะ อยู่กับเธออ่ะ
เราเป็นไกด์ไงเราได้ภาษานะเว้ย เราไป
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้น่ะ
บ๊ายบายก่อนอวยพรให้เพื่อนด้วย ขอให้เพื่อนโชคดี
รักทุกคนนะขอให้เพื่อนทุกคนโชคดี
แสดงออกถึงความรักหน่อย
สวัสดีโย
ควักหัวใจออกมา ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
อวยพรหน่อย
ก็ โชคดีแล้วกัน แค่นี้แหละ
รู้สึกไง
ไม่รู้สึกไง ก็ธรรมดา ก็ธรรมดาจริงๆ
เราจะปิดคลิปแล้วถึงเราจะถ่ายเพื่อนไม่ครบทุกคน แต่เราก็รักเพื่อนทุกคนนะ ก็ อุ้ยแบตจะหมด ก็ จะจบม.3 แล้วขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของทุกๆคนและญาติพี่น้องคุณครูทุกๆคนด้วย
เยอะไปเยอะ
<laughs> ก็ขอม.4 ขอให้สอบได้ห้องดีๆนะ ก็ อะจุดิจุดิบายบาย